ส่วนที่จังหวัดสมุทรปราการตำรวจเร่งล่าตัวกลุ่มวัยรุ่นครับที่ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์ไล่ฟันคู่อริและงานนี้ผู้บาดเจ็บสองคนที่ขี่รถจักรยานยนต์และซ้อนกันมาเนี่ยต้องหนีแล้วรถเสียหลักล้มเนี่ยนะครับแล้วไปชนกับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างบาดเจ็บครับ ภาพน่ากลัวมากเลยอ่ะคือฝั่งผู้บาดเจ็บก็ต้องรีบขี่รถซิ่งอ่ะหนีตายว่าอย่างนั้นเถอะเพราะว่าโดน นะคู่อริไล่ตาม ไล่ฟันครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยวัดด่านสำโรงห้าสิบที่ตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองสมุทรปราการครับเมื่อสักครู่เห็นรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยขี่หนีมาเลยนะหนึ่งคันแล้วมีรถอีกสองคันเนี่ยขี่ตีคู่กันมานะแล้วฝั่งนะผู้บาดเจ็บเสียหลักรถล้มครับไปชนกับรถจักรยานยนต์แบบพ่วงข้างที่วิ่งสวนมาอย่างแรงหลังเกิดเหตุกู้ภัยไปช่วยเหลือผู้ที่รับบาดเจ็บสองคนครับยังเป็นเยาวชนอยู่เลยนะครับเด็กชายก็ได้เพราะว่าอายุสิบสี่ปีเท่านั้นเองนะครับนำส่งโรงพยาบาลขณะที่กลุ่มผู้ก่อเหตุหลบหนีไปได้ครับ
ทางผู้กำกับการสภ.สำโรงเหนือเปิดเผยว่าวัยรุ่นที่เจ็บหนักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะหลังเกิดเหตุก็สั่งการให้ฝ่ายสืบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้วก็ไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดตลอดเส้นทางที่วัยรุ่นผู้ที่ก่อเหตุหลบหนีไปพร้อมกับรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อที่จะเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ
ครับถือว่าอุกอาจมากเลยและคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยนะครับก็เล่าให้ฟังด้วยว่าตอนนั้นเนี่ยเขาเห็นอะไรแล้วเกิดอะไรขึ้นกับน้องสองคนที่ได้รับบาดเจ็บไปฟังเสียงผู้เห็นเหตุการณ์กันครับ
แล้วรถมอไซค์อ่ะสี่คันมันไล่ฟันมา
ไล่ฟันคนเจ็บเหรอพี่
ใช่แล้วมันมาชนผม
ใครชน
สองคันสองคันเนี้ยชนผม ผมก็กิ้งอยู่ตรงโน้น
อ่าฮะ
และนี่ก็ถลายมาชนรถปลาหมึก
อ๋อแล้วเขาได้ฟันไหม
ฟันแต่ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่า
ฟันฟันกี่คนนะพี่
อ่า ไล่กันมาคันละสองสามคน
สามคน
ใช่
ไล่พวกนี้มาไล่คนเจ็บมา
ส่วนที่นนทบุรีนะคะวัยรุ่นสองคนอายุสิบห้าปีก็มาร้องขอความช่วยเหลือหลังจากถูกคนร้ายสองคนอายุประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปีค่ะขี่มอเตอร์ไซค์ถือมีดเข้ามาข่มขู่ทำร้ายแล้วก็ใช้ปืนจี้แล้วอุ้มตัวไปบังคับให้นั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ไปแถวแถวบางบัวทองเอาผ้าคลุมหัวแล้วก็พาขึ้นไปบนบ้านหลังหนึ่งที่มีวัยรุ่นอีกประมาณ หกถึงเจ็ด คนเลยนะยกพวกมาให้นั่งอยู่ในมุมห้องแล้วก็ข่มขู่ว่าจะทำร้ายแล้วก็รุมกระทืบด้วยค่ะ
อยู่วัดลาดพี่
มันอยู่ไหนมึงอยู่มึงอยู่ไหนเนี่ย มึงอยู่ไหน
หน้าวัดลาดพี่หน้าบ้าน
มึงอยู่กับใคร
มาสรุปเหลืออีกหน้านึงอ่ะ ต้องมาสรุปเหลืออีกหน้า
มันอยู่กับคนพี่
อยู่กับใครนะ
ดูปลาอยู่
ไอ้ก้าสองคน
นี่ผู้ชมอยู่กันสองคนเนี่ยนะครับเป็นคลิปที่ขอความช่วยเหลือโทรศัพท์มาเนี่ยนะครับขอความช่วยเหลือหลังจากที่คนร้ายเนี่ยพาขึ้นรถแล้วมาส่งที่ป่าริมนาแล้วก็ถีบลงน้ำครับแล้วจี้เอาเงินสดแล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือไปสองเครื่องด้วยเป็นสมาร์ทโฟนนะครับ
ไม่รู้ว่าเขาไปไหนเห็นเขาบอกว่าเหมือนเขาเจอกลุ่มวัยรุ่นมั้งแล้วเขา
หลังเกิดเหตุแม่พาลูกชายไปแจ้งความที่สภ.บางบัวทองนะครับบอกว่าเห็นสภาพลูกแล้วตกใจไม่รู้ว่าคนที่ก่อเหตุทำร้ายลูกชายตนเนี่ยกับเพื่อนเป็นใครอยากให้ตำรวจจับกุมตัวให้ได้โดยเร็วครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ